นี่พ่ออยู่ไหนเนี่ยพี่ ค่ะก็ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วก็บวกกับวิกฤตของโรคติดต่อ ไวรัสเข้ามาใช่ไหมคะก็เลยร้านเสริมสวยก็ไม่มีรายได้เลยตอนนี้ไม่มีคนมาทำเลยแล้วก็ยังรออยู่ว่าเขาจะสั่งปิดเมื่อไหร่เพราะว่าบางที่ปิดไปแล้วก็หารายได้พิเศษด้วยการมาถักแมสถักแมสหน้ากากอนามัยอะค่ะแล้วก็ถักเจลไอ้ที่คล้องคอแอลกอฮอล์เอาไว้สำหรับพกพาไปไปไหนง่ายๆก็เป็นขวดที่ใส่ไว้ห้อยไปไหนตอนไหนนะคะไว้พกใส่แอลกอฮอล์ เราจะได้ไม่ต้องถือไปแขวนคออย่างนี้ ค่ะตอนนี้ก็ ยังพักห้อยพระกันก่อนนะคะมาห้อยแอลกอฮอล์กันก่อนค่ะเพราะว่ามันจะช่วยชีวิตเราได้ไม่ว่าจะไปไหนก็ปลอดภัยค่ะ สามสิบบาทพร้อมขวดด้วยเลยแล้วก็แมส แมสก็สามารถปรับได้ใส่ใส่ได้ ทุกเพศทุกวัยค่ะได้ค่ะ โอเค ได้ แดงไม่เห็นเออจะเห็น ถ่ายมุมลงค่ะ ประมาณ สี่ชิ้นค่ะ สามชิ้นสี่ชิ้นใช่
หนึ่งก็
แต่ว่าไหมแมสแพงแต่ไหมอันนั้นน่ะถูก